เล่นเกม PS สอง บนมือถือ Android สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการเล่นเกม PS สอง บนมือถือ Android นะครับ โดยใช้แอป NetherSX สอง เข้ามาที่เว็บไซต์นะ เดี๋ยวลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิป แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คลิกดาวน์โหลดตัวแอป แล้วก็ทำการติดตั้งตัวแอปตัวนี้นะไฟล์มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในตัวเครื่องนะ เข้ามาที่ถ้าเป็นแอป Google Chrome ก็เข้ามาที่ดาวน์โหลดก็ได้ แล้วก็ทำการกดติดตั้ง ตรงนี้มันก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยขั้นตอนต่างๆ แล้วก็กดถัดไปไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วก็มันจะให้เราเพิ่มสารบัญเกม เราก็ไปโหลดไฟล์เกมที่เป็นนามสกุล .iso หรือไฟล์เกมที่เป็นนามสกุล .gz ตรงนี้มันจะบอกว่ารองรับไฟล์เกมอะไรบ้าง เราก็ไปโหลดไฟล์เกมมาในเว็บหา search ใน Google ก็ได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้สอนโหลด แล้วก็อันที่สองนะครับ เราก็มาโหลดตัว Bios นะครับ Bios ที่ทำให้มันเล่นเกมได้นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์นี้แล้วก็กด View นะครับ View Now เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Bios ที่เป็นนามสกุล .bin นะครับ แล้วกดดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มานะครับ ไฟล์จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของไฟล์แอปจัดการไฟล์ของตัวเครื่องนะ สมมุติผมย้ายไฟล์พวกนี้เข้ามาไว้ในโฟลเดอร์ แล้วก็ไฟล์เกม เราก็จะได้มีไฟล์ประมาณนี้นะ ส่วนไฟล์เกมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไฟล์มันจะเป็นไฟล์เจ็ดชิปก่อน เราต้องแตะไฟล์ให้มันเป็น iso ก่อน หรือไฟล์นามสกุลที่มันรองรับนะครับ แล้วก็มันก็จะมีไฟล์ตัว Bios ด้วยอีกไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็เปิดแอปขึ้นมา แล้วก็เลื่อนเข้ามาเปิดเลือกสารบัญเกมนะครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์เกม เราก็จะได้ตัวเกมนี้เข้ามานะครับ นี้เรากดแตะเล่นนะครับ มันจะถามหา Bios เราก็กดใช่ แล้วก็แบ็กกลับมามาหาไฟล์ Bios ที่เราได้โหลดมา แล้วก็กดเลือกนะครับ Import เข้ามา ทีนี้เราก็มากดเล่นตัวเกมได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกม PS สอง บนมือถือ Android ได้แล้วนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากเหมือน iOS นะ นี่เลยนะครับ บางช่วงผมอาจจะตัดคลิปออกนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ